สองสามเทปที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินนะมัวแต่พูดแต่เรื่องผู้หญิงกับสถาปัตยกรรมในเมืองต้องห้ามคราวนี้เราจะพูดแต่เรื่องผู้ชายโดยเฉพาะเรื่ององค์ชายสุดหล่อนั่นเองเพราะว่ามีหลายคนถามแอดมินว่าองค์ชายเนี่ยชีวิตเป็นยังไงคะตั้งแต่กำเนิดเกิดกายองค์ชายอาศัยอยู่ที่ไหนเรียนหนังสือยังไงทำงานอะไรบ้างเพราะว่าเห็นในซีรีส์ต่างๆเนี่ยองค์ชายไม่เห็นทำอะไรเลยวันๆก็แต่ล่อนไปล่อนมาไม่เห็นมีงานการอะไร ได้เลยค่ะเทปเนี้ยเราจะมารู้จักวงจรชีวิตขององค์ชายตั้งแต่แรกเกิดจนจบชีวิตกันเลยซึ่งการพูดในเทปเนี้ยเราจะแบ่งหัวข้อออกมาเป็นหกหัวข้อด้วยกัน ข้อแรกเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องขององค์ชายตั้งแต่แรกเกิดมีการตั้งชื่อเป็นอย่างไรและบ่าวที่ต้องได้รับมีใครบ้าง หัวข้อที่สองเราจะพูดว่าองค์ชายเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ไหนตั้งแต่กำเนิดจนเป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่และหลังแต่งงานว่าองค์ชายเขาอยู่ในส่วนไหนคะของวังต้องห้ามหัวข้อที่สามเนี่ยเราก็จะรู้จักพระยศขององค์ชายว่าองค์ชายเนี่ยมียศอะไรบ้าง หัวข้อที่สี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง study เรื่องเรียนหนังสือเพราะว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนละครจีนเนี่ยจะเห็นแล้วว่าองค์ชายทุกพระองค์เนี่ยต้องไปเรียนหนังสือนะคะ หัวข้อที่ห้าเรื่องเงินค่ะเงินสิคะเงินมาการแสดงไปเราจะมาไขข้อข้องใจว่าองค์ชายเนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่พอใช้หรือเปล่าหรือว่ามีเหลือเกินเกิน และหัวข้อสุดท้ายก็คือองค์ชายเขามีงานประจำไหมคะเขาต้องงานทำงานตั้งโต๊ะหรือเปล่ามีบอสที่ประชุมซูมหรือเปล่าคะได้ค่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนก็คือว่าเรื่องขององค์ชายตั้งแต่แรกเกิด คือจริงๆแล้วหลังจากองค์ชายร้องอุแวอุแวออกมาส่วนใหญ่เนี่ยองค์ชายจะอยู่อาศัยกับพระมารดาของตัวเองจนครบอายุหกขวบก่อนแล้วองค์ชายเนี่ยถึงจะได้ออกไปอยู่ตำหนักต่างๆตอนแรกเกิดองค์ชายทุกคนเนี่ยก็จะมีคนใช้จัดสรรให้อย่างแรกเลยก็คือต้องมีแม่นมและอย่างที่สองก็จะมีผู้ช่วยแม่นมด้วย พอครบหนึ่งเดือนเนี่ยก็มีงานเฉลิมฉลองอย่างอักเกริกยศโตค่ะกรมวังเนี่ยจะจัดอาหารให้องค์ชายตามกฎมนเทียนบานทุกๆวันเนี่ยองค์ชายจะต้องได้รับเนื้อผักเมล็ดธัญพืชถ่านหุงต้มให้ความร้อนแล้วก็เทียนไขและอะไรอื่นๆอีกมากมายซึ่งแอดมินจะไม่ลงเป็น detail มากเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ อ้าวแล้วองค์ชายอาศัยอยู่ที่ไหนเอาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น baby จนถึงกับแต่งงานเลยนะ คือถ้าเกิดว่าใครยังจำสองฉากในเรื่องหรูอี้ได้เนี่ยฉากแรกเป็นตอนที่จากกุ้ยเฟยโดนฮ่องเต้เฉียนหลงลงโทษโดยการส่งลูกชายเนี่ยไปอยู่เสียฟังเตี้ยนกับอีกตอนหนึ่งที่หลี่เฟยเนี่ยเพิ่งคลอดพระธิดาใหม่ๆใช่ไหมคะฮ่องเต้เฉียนหลงลงโทษก็เลยส่งลูกสาวไปอยู่กับเสียฟังเตี้ยน เสียฟังเตี้ยนมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ตรงไหนของวังต้องห้าม ถ้าคุณดูในรูปที่แอดมินเอาขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าส่วนที่เป็นสีเขียวๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่า South of Three Houses เนี่ยเป็นกลุ่มอาคารขนาดเล็กที่กระจุกอยู่รวมๆกัน นี่แหละเป็นสถานที่เขาเรียกว่าเสียฟังเตี้ยน แล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งที่องค์ชายก็อยู่เช่นกัน เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า North Five Houses ซึ่งหมู่ North Five Houses เนี่ยเป็นหมู่เรือนที่องค์ชายเนี่ยต้องไปพักอาศัยอยู่รวมกัน ซึ่งก็อยู่หลังเขตพระราชฐานชั้นในนั่นเอง ในเสียฟังเตี้ยนเนี่ยเคยมีใครอยู่บ้าง เอาที่แน่ๆเลย องค์ชายหงลี่หรือจักรพรรดิเฉียนหลงของเราไง ก็เคยอาศัยอยู่ที่เสียฟังเตี้ยนอยู่ช่วงหนึ่ง อีกองค์หนึ่งก็คือว่าฮ่องเต้เจี้ยชิง พระองค์เนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่ถึง ยี่สิบ ปี ตั้งแต่เป็นองค์ชายจนได้เป็นองค์รัชทายาทเลย ฮ่องเต้เต่ากวงก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดจนแต่งงานอยู่รวมกับพี่น้องคนอื่นเนี่ยในมากมายในเสียฟังเตี้ยน แล้วองค์ชายจะได้ออกไปนอกวังเมื่อไหร่ จริงๆแล้วตามกฎมณเฑียรบาลกำหนดไว้ว่า องค์ชายเนี่ยต้องแต่งงานก่อนถือว่าเป็นผู้ใหญ่ หลังจากเป็นผู้ใหญ่แล้วฮ่องเต้ก็จะจัดหาแมนชั่นนอกวังให้ไปอยู่ แต่ว่าการที่จะหาแมนชั่นให้ไปอยู่นอกวังเนี่ยมันเป็นค่อนข้างที่ time consuming แล้วมันก็ต้องใช้เงินทองมากมายทำให้ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยทำให้องค์ชายบางพระองค์เนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่ก็แล้ว มีพระชายาก็แล้ว มีลูกก็แล้ว ก็ยังอาศัยอยู่ในวังต้องห้ามจนแก่ก็มีค่ะ ฮ่องเต้สี่พระองค์ เฉียนหลง เจี้ยชิง เตากวง เสียนเฟิง ไม่เคยไปอาศัยนอกพระราชวังเลย อยู่ในวังต้องห้ามจนครองราชย์เลยค่ะ องค์ชาย สิบเอ็ด หยงซิงเนี่ยในสมัยฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยอายุ สี่สิบสาม แล้ว ถึงจะได้มีแมนชั่นเป็นของตัวเอง แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าเกิดว่ามีฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เนี่ยองค์ชายรัชกาลก่อนเนี่ย ทั้งพี่ชายน้องชายจะต้องออกไปอยู่นอกวัง ที่ต้องออกไปอยู่นอกวังอย่างเร็วเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าฮ่องเต้องค์ใหม่ก็ต้องมีลูกของตัวเองใช่ไหมฮะ แล้วฮ่องเต้ก็มีลูกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเราต้องมีสเปซให้ลูกของฮ่องเต้องค์ใหม่อยู่ ดังนั้นไอ้พวกอยู่แก่ๆเก่าๆก็ต้องโดนกำจัดค่ะ กลับมาเรื่องในฉากหนึ่งของตอนที่จากกุ้ยเฟยโดนลงโทษยังจำได้ไหมว่าตอนที่หลี่ยู่เข้ามาประกาศพระราชโองการว่าให้ลูกของจากกุ้ยเฟยองค์ชายหยงฉางเนี่ยออกไปอยู่นอกวัง จากกุ้ยเฟยถึงกับเถียงว่าตามกฎแล้วอ่ะลูกต้องแต่งงานก่อนถึงได้ไปอยู่นอกวัง อันนี้ลูกชายยังไม่แต่งงานเลยถือว่าเป็นเด็กทำไมต้องออกไปอยู่นอกวัง หลี่ยู่ก็บอกว่านี่เป็นคำสั่งของฮ่องเต้ยังไงก็ต้องทำตาม นี่แหละเป็นกฎมนเทียนบานที่จากกุ้ยเฟยเอาขึ้นมาอ้าง แต่ยังไงก็ตามทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ตามที่ฮ่องเต้รับสั่ง ต่อไปเรามาดูพระยศขององค์ชายว่าองค์ชายมีพระยศอะไรได้บ้าง พระโอรสของฮ่องเต้เนี่ยเราเรียกว่าอ้าเก๋อซึ่งสรรพนามอ้าเก๋อเนี่ยไม่ได้บอกหมายถึงยศตำแหน่งอะไร บอกแต่เพียงว่าผู้ที่เราเรียกเนี่ยเป็นโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน แล้วเวลาชาววังก็จะพูดถึงองค์ชายองค์ไหน เขาจะไม่เรียกชื่อมาตรงๆ เขาจะพูดลำดับที่เกิดก่อน แล้วก็ใช้ความว่าอ้าเกิดตามมา ยกตัวอย่างเช่นยังจำได้ไหมตอนที่ไหหลานเนี่ยคลอดองค์ชายหยงฉีออกมา เราก็เรียกองค์ชายหยงฉีว่าอู่อ้าเกิด อู่เนี่ยแปลว่าห้า อ้าเกิดแปลว่าโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าเป็นองค์ชายสามเราก็เรียกว่าซันอ้าเกิด แต่ว่ามียกเว้นถ้าเป็นองค์ชายใหญ่เนี่ยที่เป็นโอรสองค์โต เราจะเรียกว่าอู่อ้าเกิด แล้วยศขององค์ชายนั้นมีกี่ระดับ จริงๆแล้วยศของพระราชวงศ์ฝ่ายหน้าเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด ระดับ แต่แอดมินเนี่ยจะเอามาพูดใน หก อันดับแรก เพราะเป็นระดับที่สูงที่องค์ชายจะได้รับแต่งตั้งได้ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่เป็นตำแหน่งรัชทายาทเขาเรียกว่าหวงไทจื้อ ซึ่งมีได้คนเดียว อันนี้แอดมินไม่ได้เอามานับด้วยนะฮะ คือว่าอันดับแรกก็คือคล้ายๆกับสมเด็จเจ้าฟ้าในเมืองไทยก็คือเหอซั่วชินหวัง ภาษาอังกฤษว่า Prince of the Blood of First Degree ลำดับที่สอง ตัวลั่วจุนหวัง Prince of the Blood of Second Degree ลำดับที่สาม ตัวลั่วเป่ยเล่อ Prince of the Blood of Third Degree ลำดับที่สี่ กู้ซ่านเป๋ยจือ หรือ Prince of the Blood of Fourth Degree ซึ่งโอรสของฮ่องเต้ทุกพระองค์เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป จะต้องได้ตำแหน่งกู่ซ่านเป๋ยเจ๋อก่อน แล้วค่อยอัปเกรดขึ้นมาได้ขึ้นอยู่กับคุณงามความดีขององค์ชายคนนั้น และยังมีตำแหน่งที่ห้าก็คือเจิงกัวกง ก็คือ Prince of the Blood of Fifth Degree และตำแหน่งที่หก ฟู่กัวกง Prince of the Blood of Sixth Degree หกตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นยศของพระบรมวงศานุวงศ์ที่องค์ชายและลูกของอ๋องจะได้รับการแต่งตั้ง ยังจำในเรื่องเจินหวนได้ไหมฮะ ปรินซ์ดวนคนนี้ชอบบูลลี่คนนู้นคนนี้ แล้วก็ยังบีบบังคับให้เจินหวนต้องไปร่ายรำในงานเลี้ยง แล้วฮ่องเต้หยงเจิ้นก็เกลียดองค์ชายองค์นี้มาก ตอนหลังก็ต้องการที่จะดัดหลัง ก็เลยวางแผนโดยการยกให้ลูกขององค์ชายเนี่ยขึ้นสูงก่อน แล้วก็ค่อยลงโทษตอนหลัง ซึ่งลูกขององค์ชายปรินซ์ดวนเนี่ยในเรื่องฟูจินก็เข้ามารับคำสั่งจากฮองเฮาว่าจะแต่งตั้งให้เป็นเป๋ยจื่อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเบสึซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่สี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงมากแล้วสำหรับลูกของอ๋อง และแอดมินก็คิดว่าสาเหตุที่ Prince ดวนเนี่ยค่อนข้างที่จะ arrogant ในเรื่องเจินหวนเนี่ยก็เพราะว่า Prince ดวนมี background ที่ดีมาก มารดาเนี่ยก็คือเหวินซี่กุ้ยเฟย ส่วนพ่อของมารดาเนี่ยก็คือเออปี้หลงค่ะ ซึ่งเออปี้หลงเป็นใคร เออปี้หลงเป็นหนึ่งในผู้สำเร็จราชการของฮ่องเต้คังซีตอนที่ฮ่องเต้คังซียังเยาว์ ส่วนป้าขององค์ชายก็เป็นถึงฮองเฮาองค์ที่สองของฮ่องเต้คังซี ดังนั้นนับได้เลยว่าองค์ชายดวนเนี่ยถือว่ามี background ทางครอบครัวที่ outstanding มากๆ แต่เนื่องจากว่าองค์ชายดวนเนี่ยฮ่องเต้หยงเจิ้นก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้ว ในสมัยฮ่องเต้คังซีเนี่ย Prince ดวนก็รับการแต่งตั้งเป็นตัวเล่อจุนหวัง ซึ่งก็อยู่ในตำแหน่งที่สอง แต่ว่าหลังจากที่ฮ่องเต้คังซีสวรรคตแล้วฮ่องเต้หยงเจิ้นเข้ามาแทน ก็ปราบ Prince ดวนจนหมอบราบคาบแก้วไปเลยค่ะ Prince ดวนโดนถอดยศออกไปเลย แล้วก็โดนจำคุกอีกต่างหาก เพิ่งจะได้โดนปล่อยก็สมัยในฮ่องเต้เฉียนหลง ฮ่องเต้เฉียนหลงสงสารก็เลยยอมที่จะให้ยศคืน แต่ไม่ได้ให้ยศตัวหลัวจุนหวังคืนนะคะ ให้เป็นฟู่กัวกงก็คือยศลำดับที่หก ดังนั้นก็จะเห็นว่าการตั้งลูกชายของ Prince ดวนเนี่ยขึ้นเป็นเป๋ยจื่อหรือเบ้ยสื่อเนี่ยก็ถือว่าสูงมากแล้ว การเรียนหนังสือขององค์ชายเนี่ยองค์ชายเรียนหนังสือที่ไหน ชาวเมงจูจริงๆแล้วเราเน้นขี่ม้ายิงธนู ซึ่งแตกต่างจากชาวฮั่นที่เน้นการเรียนการอ่านการพูดแต่งโคลงกลอนกาพย์ฉันท์ ฮ่องเต้คังซีเนี่ยเอาจริงๆ เพิ่งจะได้เริ่มเรียนหนังสืออย่างจะเป็นจริงเป็นจังอะนะ ก็เมื่อพระชนมายุสิบหกชันษาแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านั้นพระองค์ไม่เคยเรียนอะไรเลย พระองค์ก็มีเรียนมีคลาสเหมือนกัน แต่มันไม่ได้เป็นแบบ formal classes เหมือนในสมัยนี้ ส่วนโรงเรียนในวังเพิ่งจะได้จัดตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ย เพิ่งจะมาก่อตั้งจริงๆจังๆก็ในสมัยพระเจ้าหยงเจิ้น แล้วองค์ชายเขาเรียนที่ไหนกัน อันนี้มีเป็นคำถามเหมือนกัน ใครดูหรูอี้เนี่ยจะเห็นฉากว่าหรูอี้เดินไปเดินมาบางครั้งก็ไปเยี่ยมองค์ชายหยงฉีที่สถานที่เรียนบ้าง โรงเรียนขององค์ชายเนี่ยเราเรียกว่าฉางฟูฟาง หรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า South Study and Upper Study ซึ่ง South Study and Upper Study อยู่ตรงไหน ก็อยู่ใกล้ๆท้องพระโรงของฮ่องเต้เลย อันนี้แอดมินก็เอารูปมาให้ดูเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆตำหนักเฉินเฉียงกง ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนที่องค์ชายเราร่ำเรียนกันหนังสือก็อยู่ที่นี่ เวลาเรียนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนตีห้าและจบที่สี่โมงเย็น หลักสูตรเนี่ยก็มีการผสมผสานระหว่างอักษรแมงจู ฮั่น มองโก แล้วก็มีการเรียนบุญด้วย มีการเรียนบู๊ มีขี่ม้ายิงธนูต่างๆนานา ในโรงเรียนเนี่ยก็มีทั้งองค์ชายต่างๆ ลูกของอ๋องและลูกของขุนนางระดับสูง ใครขาดเรียนเนี่ยถือว่าซีเรียสมากเลย เพราะครูเนี่ยทำรายงานไปส่งฮ่องเต้ว่ามีใครขาดเรียนบ้าง การเรียนเรียนกี่ปีคะ เออไม่ทราบว่ามีแบบมัธยมต้น มัธยมปลาย ปตรีมปโท แล้วจบไหมคะ จริงๆแล้วการเรียนขององค์ชายไม่มีวันจบค่ะ everlasting love องค์ชายเนี่ยเรียนไปเรื่อยๆจนโต ต่อให้โตจนแต่งงานแล้วก็ยังเรียนไปเรื่อยๆ ฮ่องเต้เจียชิงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี พระองค์เนี่ยเรียนหนังสือมามากกว่า ยี่สิบ ปี ฮ่องเต้เต่ากวง โอ้ my god เรียนมากกว่า สามสิบ ปี ส่วนฮ่องเต้เสียนเฟิงเนี่ยเรียนไปเรื่อยๆ จนว่าพระบิดาสวรรคตขึ้นครองราชย์ถึงได้หยุดเรียนค่ะ ดังนั้นองค์ชายองค์ไหนเนี่ยที่เกิดมาเป็นองค์ชายไม่เก่งเนี่ยแย่ค่ะ เพราะต้องเรียนตั้งแต่เกิดจนแก่ ส่วนองค์ชายองค์ไหนเนี่ยที่ฮ่องเต้มอบหมายให้ทำงานเนี่ยพอทำงานเสร็จก็ต้องกลับไปนั่งเรียนนะคะ ไม่ใช่จะเดินเชิบเชิบกลับไปบ้านนอนไม่ได้ค่ะ สมัยพระเจ้าเฉียนหลงเนี่ยยังจำได้ไหมลูกชายของจากุ้ยเฟยหยงฉาง ซึ่งหยงฉางเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกที่ฮ่องเต้เฉียนหลงโปรดปรานคนหนึ่งเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าหยงฉางเนี่ยถูกรายงานว่าขาดเรียน พระอาจารย์เนี่ยรายงานฮ่องเต้เฉียนหลงว่าหยงฉางเนี่ยต้องไปทำภารกิจที่ฮ่องเต้มอบหมายให้ แต่ทำเสร็จแล้วก็ไม่กลับมาเรียนค่ะ ฮ่องเต้เฉียนหลงอ่านแล้วก็กริ้ว แล้วก็คำนวณว่างานที่มอบหมายเนี่ยจริงๆไม่กี่ชั่วยามก็เสร็จแล้ว หยงฉางเนี่ยถือเอาโอกาสเนี้ย skip ค่ะ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าแถ บอกว่ามาเรียนไม่ได้นะ ทำธุระให้สมเด็จพ่อ แต่จริงๆแล้วหล่อนธุระเสร็จตั้งนานแล้ว แต่ไม่ยอมเข้าเรียนค่ะ ก็เลยโดนทำโทษเลย นี่เป็นผลของการขาดเรียนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสมากของเหล่าองค์ชาย ซึ่งขณะนั้นหยงฉางอายุ สามสิบเอ็ด ชันษาแล้วค่ะ เงินเดือนเลย อุยตายเรื่องเงินได้สำคัญ เงินมาการแสดงไป องค์ชายเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจะได้รับเงินทั้งหมด สิบ เหรียญเงิน นอกจากเงินที่ได้รับแล้ว องค์ชายก็ได้แบ่งสรรปันส่วนเป็นอาหาร เป็นเสื้อผ้า ธัญพืช ของใช้ประจำวัน ถ่าน เทียนไข หนังสัตว์ ข้าว แป้ง ขนมต่างๆ องค์ชายเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์ฟิกไว้เลยว่า องค์ชายต้องได้รับอะไรบ้าง แล้วเงินสิบเหรียญเนี่ยมันเยอะไหมคะ เมื่อสามร้อยปีที่แล้วเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ จริงๆมันเทียบกันยากว่าสามร้อยปีที่แล้วเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบัณฑิตจนๆเนี่ยมาสอบที่เมืองหลวง สามารถใช้เงินแค่สามเหรียญเงินก็อยู่ได้แบบพอประมาณตัวอยู่แบบพอเพียงอ่ะใช้สามเหรียญเงิน ส่วนเงินเดือนผู้ว่าจังหวัดขนาดกลางเนี่ยได้เดือนละหกสิบเหรียญ ดังนั้นแอดมินเลยประมาณว่าสิบเหรียญเงินเนี่ยนะน่าจะเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทไทยในยุคปัจจุบัน ดังนั้นองค์ชายที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยได้รับเงินสิบเหรียญหรือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยตั้งแต่กำเนิดเลยนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเพราะองค์ชายเนี่ยรายจ่ายก็ค่อนข้างน้อยเพราะทุกอย่างเนี่ยก็ได้รับแบ่งสรรปันส่วนจากกรมวังอยู่แล้วแล้วเงินเดือนขององค์ชายก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นหลังจากที่องค์ชายเนี่ยเข้าโรงเรียนโดยเปลี่ยนจากสิบเหรียญเป็นห้าสิบเหรียญต่อเดือนซึ่งห้าสิบเหรียญเนี่ยก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทซึ่งก็เยอะพอสมควรแต่ว่าเงินจะได้เยอะจริงๆเนี่ยก็หลังแต่งงานค่ะเพราะหลังแต่งงานถือว่าอัปเกรด super up เลยจากเงินเดือนห้าสิบเหรียญเป็นห้าร้อยเหรียญต่อเดือนซึ่งก็ประมาณ ห้าแสน บาทค่ะ แล้วลูกขององค์ชายก็มีเงินเดือนเหมือนกันลูกขององค์ชายนั้นจะได้เดือนละสองร้อยเหรียญหรือ สองแสน บาท ส่วนลูกของลูกองค์ชายหรือหลานเนี่ยก็จะได้เดือนละหนึ่งร้อยเหรียญหรือ หนึ่งแสน บาทซึ่งเงินจำนวนเนี้ยจริงๆจะว่าไปมันก็เยอะมากเดือนละ ห้าแสน เพราะว่าองค์ชายเนี่ยต่อให้มีขันทีนางกำนันสตาฟรับใช้มากมายขันทีนางกำนันก็เอาเงินเดือนจากกรมวังองค์ชายไม่ได้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มของกินของใช้ปากกาพู่กันกรมวังก็เป็นคนส่งให้มา ดังนั้นถ้าจริงๆแล้วถ้าจะเก็บเงินใช้องค์ชายก็เก็บเงินใช้ได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเงินที่เราดูเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเงินที่ให้ในตอนต้นราชการเพราะว่าหลังจากที่ยุคฮ่องเต้เฉียนหลงเป็นต้นไปเนี่ยพระญาติพระวงศ์เริ่มเยอะค่ะเงินที่ต้องจ่ายไม่ไหวท้องพระคลังร่อยหรอดังนั้นปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเนี่ยองค์ชายส่วนใหญ่ก็ได้แค่เดือนละหนึ่งร้อยเหรียญต่อเดือนหลังจากแต่งงานแล้วหรือประมาณ หนึ่งแสน บาท เอาล่ะเป็นยังไงล่ะเราฟังเรื่องขององค์ชายจบแล้วใครมีคำถามอะไรข้องใจก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยชอบองค์ชายองค์ไหนก็อย่าลืมบอกแอดมินล่ะเพราะแอดมินนะก็หมายตาองค์ชายไว้หลายคนเช่นกัน อ้าวแล้วองค์ชายทำอะไรวันๆบ้างเห็นในซีรีส์เอาแต่เดินไปเดินมา องค์ชายเนี่ยก็ต้องทำงานเหมือนกันนะเธอฮ่องเต้เนี่ยก็จะให้จัดอยู่ตามกรมกรองต่างๆองค์ชายต้องทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างก็คือว่าเป็นตัวแทนฮ่องเต้สักการะบูชาในพิธีสำคัญสำคัญ ต้องดูแลการสร้างสุสานบางครั้งเนี่ยก็ต้องนอนเฝ้าสุสานเลยเป็นหลายๆปี บางครั้งเรามีงานแต่งงานองค์หญิงงานมงคลหรืองานศพพระญาติสำคัญเนี่ยฮ่องเต้ก็จะแอดไซน์ให้องค์ชายคนนี้ไปทำงานหน้าที่นี้บางครั้งองค์ชายก็ต้องไปส่งพระศพบางครั้งองค์ชายก็ต้องไปส่งองค์หญิงไปแต่งงานกับชาวมองโกบางครั้งต้องทำงานหายไป ห้าหก ปีก็มีดังนั้นงานขององค์ชายเนี่ยถือว่าเยอะไม่ได้มาว่างๆอย่างที่เราเห็นในซีรีส์นะจ๊ะ เอาล่ะเราก็จบแต่เรื่ององค์ชายแต่เพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยแล้วใครชอบองค์ชายองค์ไหนคิดว่าเป็นสามีแห่งชาติบอกแอดมินมาด้วยจ้าเราจะได้ไปฟินไปด้วยกัน